170 ชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะ ใช่เป็น MC ขนมเนลลี่นะครับผมแล้วก็มันจะมี 7 วันนะครับ แล้วก็ 14 วันแล้วก็ 30 วันใช่ไหมในการแบบว่าเอามาเติมเป็นโค้ดนะครับ นี่เลย เราจะมาลุยตีบวกกันนะครับ 3,700 ชิ้น หวังว่าจะโดนไม่เกิน 200 ชิ้น <laughs> นะครับเป็น M4 ตำนานกระบอกหนึ่งเลยนะครับกระบอกนี้นะ อ่ะเรามาลุยกันนะครับ ขอไม่เกิน 200 ชิ้นแล้วกันนะครับ เป็นสิริมงคลหน่อยแล้วกัน ลุยกันต่อมาแล้วบวก1มาดิรัวๆบวก2นะครับ มาเลยนะครับ เป้าหมายเราคือการตีบวก10นะครับบวก10นะ น่าจะมีคนทันบ้างแหละนะครับ <laughs> น่าจะมีคนทันนะ มันจะมาพอๆกับF ฟาร์มาสดิฟาร์มาสแดงนะครับ มาพร้อมกับฟาร์มาสแดงนะครับ ที่ได้จากกระป๋องเบอร์ดี้นะครับ เป็นเลดบูนะครับ เลดบูฟาร์มาสแดง อันนั้นคือแรแล้วนะครับ อันนั้นก็แรนะ นี่มาแล้วนะครับบวก3จัดไปนะครับรัวๆ 3,700 ชิ้น หวังว่าจะไม่โดนเยอะนะ บวก4มาแล้ว บวก5นะครับ บวก6เฮ้ย มาแรงมาแรง มาแรงนะครับ มาแรงอยู่นะ บวก7 100 ชิ้นแรกเนี่ย เราควรบวก8นะครับ เราควรบวก8นะ100 ชิ้นแรกควรบวกได้บวก8นะครับ เพราะว่าเรามีเลทในการตีบวกนะ นี่อ่ะบวก8มาแล้วนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ยังไม่ถึง100 ชิ้นนะครับ ขึ้นบวก8แล้ว โอ้ทุกคนแอบยากแล้วว่ะ คือตอนนี้ จะ200 ชิ้นแล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นบวก9นะครับ จะ200 ชิ้นแล้วยังไม่ขึ้นบวก9ใจเย็นก่อนวัยรุ่นใจเย็นก่อน มาไหมขึ้น9ไหม ไม่ขึ้น9นะครับ200 ชิ้นผ่านไปนะครับ ไม่ขึ้นบวก9ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ไม่ขึ้นบวก9นะครับ ขอไม่เกิน250 ชิ้นแล้วกันนะครับ จะได้ ตีเสร็จเมาส์พัง ชัวร์ตีเสร็จเมาส์พังแน่นอน270 ชิ้นก็ผมไม่ขึ้นบวก9เป็นไปได้ไงครับเนี่ย เออ มาแล้วทุกคนบวก9นะครับมาบวก9แล้ว290ชิ้นเพิ่งขึ้นบวก9อีก1ขั้น โอ้โหแต่บวก9สวยอ่ะ อีกแค่1ขั้นครับหวังว่าจะไม่เกิน350ชิ้นนะ เรียบร้อยครับ300ชิ้นผ่านไปตอนนี้300ชิ้นไปแล้ว300ชิ้นผ่านไป320แล้วครับ ขอไม่เกิน350ชิ้นได้ไหมอะ ไม่เกิน350ชิ้น330ไปแล้วครับมาดิก็มาดิก็มาดิ330กระบอกเดียวเล่น400ชิ้น คงข้าวไม่ต้องกินแล้วน้องกินเกลือแล้ววันนี้ แต่ไม่แน่เราอาจจะได้ปืนแพทหาวอน1ชิ้น โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับการขึ้นบวก10เจ้า M4 สีชมพูนะครับ570ชิ้นมันจะยากขนาดไหนกันมาดูซิว่ามา ขอหน่อยละกันน่าจะไม่ยากนะครับธาตุ น่าจะไม่เกิน200ชิ้นน่าจะติดอยู่นะ เงียบเงียบทำไมมันเงียบจังอะ ทำไมมันเงียบจังอะอย่าเพิ่งเงียบดิ เฮ้ยเอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็วขอ1ขั้นก่อนขอตีบวก1ขั้นก่อนเลยมาแล้ว1ขั้นนะครับขั้นแรกมาแล้ว ขั้นแรกมาแล้วนะครับบวกดีนะครับผม มาแล้ว1ขั้นมาแล้ว1ขั้นเอาหน่อยเว้ยน้อง มาแล้ว1ขั้น บวก D แล้วก็ไปบวก C นะครับ แอบยากอยู่นะผมว่าแอบยากอยู่อะ คือแสงโดนเยอะมากผมว่าธาตุน่าจะโดนเยอะตามไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับปืนตำนานก็โดนไปดี บวก C บวกมาแล้วมาแล้วมาแล้วบวก C แล้วมาแล้ว มาแล้วครับขึ้น C แล้ว ต่อไปก็บวกB นะครับแล้วก็ อีก2ขั้น อีก2ขั้นอีก2ขั้น อีก2ขั้นเท่านั้นนะครับผมอีก2ขั้น มาไหมขึ้นบีหน่อยครับขึ้นบีหน่อยขึ้นบีหน่อย เรียบร้อยหมดไปแล้ว100ชิ้น จะถึง100ชิ้นแล้วนะ จะ100ชิ้นแล้วนะ มาบวกบีแล้วครับมาเอ้ยรัวๆเลย เอาว่า2ขั้นติดนะครับผม2ขั้นติด อีกแค่ขั้นเดียวทุกคนอีกแค่ขั้นเดียว อย่าบอกนะว่าไม่เกิน100ชิ้นน่ะแค่ขั้นเดียวครับโอ้โหแล้วสวย สวยมากทุกคน สวยมากตีบวกนะครับ บวก10 S นะครับคือสวยมาก เป็น M4 ตำนานเลยกระบอกนี้นะครับได้มาจากการ ซื้อขนมนะครับเนลี่นะครับในเซเว่นเมื่อก่อนนี้นะครับโหหลายปีแล้วอ่ะ คือนานมากนะครับ โอเค100ชิ้นแรกมาแล้วนะครับ100ชิ้นแรกมาแล้วไปแล้วด้วย <laughs> ลุยกันต่อเลยครับ100ชิ้นแรกไปแล้ว ขอให้โดนน้อยๆนะครับเพราะว่า แสงนะครับโดนไปเกือบ500ชิ้นนะครับ415ชิ้นน่ะโดนแสงไปนะครับลองดูซิว่า ภาพจะโดนเยอะขนาดไหนนะครับ110ชิ้นผ่านไปตอนนี้110ชิ้นผ่านไปนะครับ ขอว่าชิวๆหน่อยแล้วกันนะครับ ขออย่าโดนเยอะนะขอชิวๆหน่อยนะ ถ้าไม่เกิน230ชิ้นน่ะผมว่าโอเคนะครับผมไม่ได้แย่นะ แต่เกิดเกิน230ชิ้นขึ้นไปเนี่ยถือว่าเกลือเลยครับเราเกลือแน่นอน คือเราตีบวกไปเราขาดทุนแน่นอนนะครับ โห ไม่นะ ไม่นะ 200 กว่าแล้ว230แล้วว่า230แล้วว่าทุกคนโหแอบจุกๆเลยอะ230 240แล้วตอนนี้นะครับหมดไปแล้ว240ชิ้น240แล้ว250ชิ้นนะครับตอนนี้ที่เราบอกไว้อันนี้คือเราเกลือแล้วนะ คือตีไปเรื่อยแล้วนี่คือเราเกลือแล้วครับ โอ้โห270ชิ้นยังไม่ติดนะครับตอนนี้นะ เอาดิเอาดิ โอเคทุกคน470ชิ้นนะครับตอนนี้นะครับอ่ะ เธอมาติดทำไมตอนนี้ มาติดทำไมตอนนี้นะครับ470ชิ้น ก็บอกนี้ ทุกคน แสงโดนไป415ชิ้น ธาตุโดนไป470โหเกือบพัน เกือบพันนะครับสองอย่างเกือบพันแสงกับธาตุปาไปเกือบพันนะครับ โอ้จุกๆเลยอะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับประกันตีบวกนะครับผมท้อ